สถานการณ์ในประเทศไทยณเวลานี้นะคะรวมไปถึงสถานการณ์ทั่วโลกในมุมมองการแพทย์เนี่ยเขากังวลกันอย่างยิ่งไม่ใช่แค่คุณหมอในประเทศไทยเท่านั้นค่ะคุณหมอในต่างชาติเหมือนกันนั่นก็คือการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่พบครั้งแรกที่ประเทศอินเดียที่สามารถแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญที่สุดต้องป้องกันค่ะอย่างทางคุณหมอของไทยเนี่ยก็จะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ต้องเร่งศึกษาเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้รับมือกับโควิดกลายพันธุ์ที่คาดว่า สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้าสายพันธุ์นี้แหละจะเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในประเทศไทยรวมไปถึงในหลายประเทศทั่วโลกด้วย ทางนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ค่ะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่าข้อมูลตั้งแต่เมษายนเรื่อยมาจนถึง ยี่สิบ มิถุนายนพบว่าโควิดสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟา ห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวอย่าง สายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้ามี หกร้อยหกสิบเอ็ด ตัวอย่างสายพันธุ์แอฟริกาใต้หรือเบต้า สามสิบแปด ตัวอย่างซึ่งพบว่าสายพันธุ์เดลต้าพบเพิ่มในเขตสุขภาพที่สี่จากเดิม สี่สิบ คนเป็น หกสิบห้า คนรวม หนึ่งร้อยห้า คนส่วนในเขตสุขภาพที่ สิบสาม จากเดิม สี่ร้อยสี่ คนก็เพิ่มเป็น แปดสิบเจ็ด คนรวมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ขณะที่สายพันธุ์เบต้าค่ะขณะนี้ยังคงพบในภาคใต้ สามสิบแปด คนในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ส่วนจำนวนที่มีการรายงานออกมานะคะก็คือ สอง คนเท่านั้น ส่วนถ้าไปดูในเขตสุขภาพที่ สิบสอง จากเดิม ยี่สิบแปด คนเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสาม คนค่ะ และจากการติดตามเด็กนักเรียนในจังหวัดยะลาพบมีทั้งสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟาแล้วก็สายพันธุ์เบต้าหรือว่าแอฟริกาใต้ขณะนี้นะคะหน่วยงานด้านสาธารณสุขได้เร่งติดตามเพื่อหาต้นตอว่าไปติดมาจากไหนและกระจายไปยังพื้นที่อื่นมากน้อยเพียงใด
ครับก็สรุปก็คือสายพันธุ์อินเดียเอ่อเริ่มมีสัดส่วนมากขึ้นนะครับเป็นประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ ทางบีต้าก็มีเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับก็ออกจากนอกจากออกไปนอกจากนราธิวาสแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ใน พื้นที่เฉพาะภาคใต้
นะฮะพอมาเจอ
ส่วนทางข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะระบุว่าสายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้าแพร่กระจายได้เร็วกว่าสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าอัลฟาประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าและในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าสายพันธุ์เดลต้าจะระบาดไปเกือบทั่วโลกและคาดว่า สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้าสายพันธุ์เดลต้าจะพบในไทยเพิ่มมากขึ้นและจะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์อัลฟา และในอนาคตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีกซึ่งทำให้ต้องมีการพัฒนาวัคซีนเจเนเรชันที่สองเพื่อรองรับสายพันธุ์ของไวรัสที่เปลี่ยนไปและคาดว่าจะสามารถพัฒนาแล้วเสร็จในอีก หก เดือนข้างหน้า
สายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มเป็นสายพันธุ์เดลต้ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วในที่สุดของทั่วโลกนี้นะครับสายพันธุ์เดลต้าก็จะกลบสายพันธุ์อังกฤษหมดไป นะครับและเมื่อหมดสายพันธุ์เดลต้าแล้วเราก็เชื่อว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีกตามวัฏจักรของมันนะครับในช่วง สี่ถึงห้า เดือน มันคงไม่ได้สิ้นสุดแค่สายพันธุ์เดลต้านี้หรอก
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลระบุว่าเมื่อรับวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็ม พอไปเจอกับสายพันธุ์เดลต้าเพราะว่าประสิทธิภาพลดลงเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แอสตราเซเนกาเมื่อรับครบ สอง เข็ม เมื่อไปเจอกับสายพันธุ์เดลต้าประสิทธิภาพจากเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการป้องกันสายพันธุ์เดลต้าไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์วัคซีน หนึ่ง เข็มอาจจะไม่เพียงพอส่วนการฉีดวัคซีนเข็มที่สามก็ต้องทิ้งช่วงโดยทั่วไปเนี่ยเข็มที่สามจะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่า สิบ เท่าขณะนี้เริ่มมีการศึกษาว่าการตัดสินใจให้เข็มที่สามนั้นควรจะอยู่ที่ สาม เดือนหรือว่า หก เดือนและคาดว่าผลการวิจัยในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้น่าจะออกมาชัดเจนและเป็นไปได้ว่าวัคซีนเข็มที่สามนั้นอาจจะฉีดได้ทั้งวัคซีนยี่ห้อเดิมแล้วก็วัคซีนที่ใช้สลับยี่ห้อกันค่ะ ก็ตามที่รายงานกันไปนะคะว่าทั่วโลกต่างก็วิตกกังวลกับสายพันธุ์เดลต้าเพราะว่าสามารถแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์แอลฟาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเมื่อไปดูข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับโควิด สาม สายพันธุ์ที่กำลังระบาดในประเทศไทย สายพันธุ์อัลฟาค่ะพบครั้งแรกในไทยเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ไปเจอจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อแพร่เชื้อเร็วติดง่ายอาการไม่รุนแรงมากนักและวัคซีนมีประสิทธิภาพสร้างภูมิคุ้มกันได้ ส่วนสายพันธุ์เดลต้าพบครั้งแรกในอินเดียเริ่มระบาดในแคมป์คนงานก่อสร้างเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพบการระบาดของสายพันธุ์เดลต้ามากขึ้นในหลายจังหวัดและวัคซีนมีประสิทธิภาพสร้างภูมิคุ้มกันได้ สุดท้ายคือสายพันธุ์เบต้าที่พบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ ส่วนไทยพบครั้งแรกในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนพบผู้ป่วยนอกพื้นที่นราธิวาสนะคะอย่างเช่นที่ศูนย์มันกัสจังหวัดยะลาโดยเชื้อสายพันธุ์เบต้ามีปฏิกิริยาดื้อต่อวัคซีนแต่แพร่โรคไม่เร็วเท่ากับสายพันธุ์อัลฟาและสายพันธุ์เดลต้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ